สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องพี่เอื้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับผ้าไหมสวยๆ เป็นสีธรรมชาติหมักโคลน สามตะกอเหยียบเหาะค่ะ วันนี้มาให้ชมหกผืน ซึ่งหกผืนนี้จะมาจากที่เดียวกันเจ้าเดียวกัน รับรองคุณภาพเท่ากันหมด จะต่างกันตรงที่สีแล้วก็ลายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผืนแรกกันเลยค่ะ ผืนแรกมาในสีเหลืองทองสวยมากเลยค่ะ เป็นลายดอกมะเขือนะคะ มีชายครุยแล้วก็มีเชิงด้านล่างด้านเดียวนะคะ เนื้อผ้าสวยเรียบเนียนมากเลยค่ะ ใช้ไหมเส้นเล็กทอนะคะ ทั้งผืนเสมอกัน ทั้งสีทั้งเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยมากเลยค่ะ ขนาด หนึ่งคูณสอง เมตร ราคา สามพัน บาท อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ ราคานี้ สนใจทักมาได้นะคะ ท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ต่อไปเป็นสีชมพูค่ะ เนื้อผ้าเดียวกันเลยนะคะ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะ สีธรรมชาติหมักโคลน เป็นลายดอกมะเขือประยุกต์นะคะ สวยงามมากเลย มีเชิงด้านล่างด้านเดียวนะคะ ราคา สามพัน บาทค่ะ มีเชิงด้านล่างด้านเดียวนะคะ ย้อมสีได้คมชัดมากเลยค่ะ เนื้อผ้าสวยริมผ้าสวยสวยทุกอย่างเลยค่ะ เป็นสีชมพูกะปินะคะ มีเชิงด้านล่างด้านเดียวขนาด หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ เนื้อผ้าสวยมากเลย ลายก็สวยมากด้วยค่ะ ราคา สามพัน บาทค่ะ ต่อไปผืนนี้เป็นสีเหลืองทองนะคะ สวยงามมาก ผืนนี้จะมีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เป็นลายใบไม้สวยมาก บอกได้คำเดียวว่าสวยมากค่ะ เชิงบนล่างเหมือนกันเลยนะคะ มีชายครุย ราคา สามพัน บาทค่ะ สนใจทักมานะคะ จะมีเบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอค่ะ ผืนนี้เป็นเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เนื้อผ้านิ่มทิ้งตัวสวยงามน่าสัมผัสมากเลยค่ะ ราคา สามพัน บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ วันนี้จะมาด้วยกันหกผืนค่ะ สีธรรมชาติเป็นสีที่ย้อมยากนะคะ อันนี้เจ้านี้ฝีมือดีมากเลยค่ะ ทำจนเกิดความชำนาญแล้ว แล้วก็ย้อมออกมาได้สีคมชัดแบบนี้ ถ้าเป็นสองสีก็จะง่ายหน่อย แต่อันนี้ถ้าใส่หลายสีแบบนี้ ขั้นตอนก็จะยากมากขึ้นค่ะ ซึ่งเห็นขั้นตอนการทำแล้วนะคะ ยากมาก ราคานี้ถือว่าถูกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นอกจากจะเป็นผ้านุ่งแล้วนะคะ สามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ หรือเอาไปทำเป็นผ้าห่มนอนก็ได้นะคะ เพราะว่าได้มาจากสีธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เส้นไหมก็มาจากธรรมชาติ แล้วก็สีก็มาจากธรรมชาติ เหมาะที่จะเอาไปเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษหรือไม่ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองนะคะ งานสวยมากค่ะ มาหกผืนเนื้อผ้าเหมือนกันหมดเลย เพราะว่ามาจากเจ้าเดียวกัน ราคาก็เท่ากันนะคะ ราคา สามพัน นี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าจัดส่ง สนใจอย่าลืมทักมานะคะ ต่อไปจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นสีเทาไหมบ้าน เป็นเนื้อผ้ายกดอก ยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นสีเทาเหลือบด้วยสีรุ้งนะคะ เป็นเส้นๆเป็นสายรุ้งค่ะ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ สองด้าน ขนาดกว้าง หกสิบ เซนแล้วก็ยาว สอง เมตรนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไหมบ้านเริ่มแรกที่ยังไม่ได้ใช้เขาก็จะหยาบนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราใช้นานๆไปเนื้อผ้าเขาจะนุ่มทิ้งตัวเลยค่ะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ต่อไปผ้าผืนนี้เป็นสีโอรสนะคะ เนื้อผ้าทอยกดอกลูกแก้วนะคะ จะเป็นเส้นๆเหมือนลายสายฝนเป็นสีรุ้งนะคะ สลับในนี้ก็จะมีสีเหลือบๆอยู่ประมาณเจ็ดสีค่ะ หน้ากว้าง หกสิบ เซนยาว สอง เมตร สามารถตัดเสื้อได้ คนตัวใหญ่ก็ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สามารถตัดชุดแสกได้ด้วย เป็นไหมบ้านเนื้อหนาเลยค่ะ สวยงามมาก ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเกษียณเหมาะสำหรับที่จะซื้อเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ที่กำลังจะเกษียณนะคะ ใช้จนเบื่อแล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นเสื้อหรือว่าเป็นแสกได้นะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พื้นนี้เป็นไหมบ้านนะคะ เป็นสีธรรมชาติ ไหมบ้าน เนื้อผ้าทอเหยียบเหาะนะคะ เนื้อผ้าหนานุ่ม จะเป็นออกสีเทานะคะ สีเทาเหลือบเงาแดงๆนิดนึง สวยมากเลยค่ะ เนื้อผ้าทิ้งตัว มีเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สามารถเอาไปเย็บถุงนุ่งได้เลยนะคะ ไม่อัดกาวก็ได้ เพราะว่าผ้าชิ้นนี้เขาจะมีความหนาค่ะ หนาพอสมควร เอาไปจับนุ่งได้เลยค่ะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผืนนี้ ขนาด หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ ต่อไปผืนนี้เป็นลายน้ำไหลนะคะ ทอสลับหลายลายเข้าด้วยกัน เป็นไหมบ้านเนื้อผ้าสวยค่ะ ขนาด หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ อันนี้จะนำไปตัดเป็นกระโปรงเป็นชุดแสกก็สวยนะคะ จะมีหลายลายอยู่ในผ้าผืนเดียวกันค่ะ แต่นี่เขาจะเป็นลายใหญ่หน่อยค่ะ เป็นไหมบ้านเนื้อผ้าเหยียบเหาะขนาด หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เนื้อผ้านุ่มหนาเลยนะคะ ผืนนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจผืนไหน ถ้าสนใจสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ